ดได้ครับทำไม่ได้เครียดไม่ไม่ไม่เครียดครับแต่ว่าตื่นเต้นมาก,มกเลยครับจนสารท่านก็ <c oughs> สังเกตเห็นว่าผมตื่นเต้นมากครับแต่ว่าเครียดไม่เครียดเลยเพราะว่าอยู่ตามพูดตามความจริงเท่านั้น <c oughs> รอบแรกไหมไม่เคยนะ ผมไม่เคยไม่เคยขึ้นอย่างนี้มาก่อนอยนครับทั้งแรกตื่เต้นมากครได้ได้สอบถาัเจนเลนที่แกงถ้าถามผมผมว่าชัดแต่ว่าไม่ทราบว่าชัดพอไมอไไครับ,บแต่มากจะเป็นมันจะเป็นรายละเอียดคดีแล้วเดี๋ยวประเด็นที่ท่านสงสัยอยู่อะไรไงี้ครับเรื่องนั่นแหละไม่พุด,พดมากกว่านี้ไม่ดีแล การท่านหวังครับหวังน่าจะออกมาโอเคครับครับหวังว่าจะทําบุญต่อละอะไรครับกันนานนะพี่าสาววันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าหาพฤศจิกาครับมาฟังครับครับมีความเป่นไทยหรือไม่ไม่กล้ามั่นใจหรอกครับ <c oughs> ผมต้องต้องขึ้นอยู่กบับเอกสารหลักฐานต้องครับแต่หลังจากนี้จะไป ครับไปละใต้ใ้ครับทำบุญทำครับ,บข,ขอบคุณครับ